ถ้าพูดถึงเกมที่จะทำให้เราเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล ก็คงไม่มีเกมไหนที่มีชื่อเสียงเท่ากับ Footballmanager หรือว่า เอฟ เอ็ม ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ และใน Footballmanager แต่ละภาคก็จะมี wonderkid หรือว่านักเตะที่เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมอยู่มากมาย ซึ่งมีโอกาสจะพัฒนาเป็นนักเตะระดับโลก แล้วก็มีแนวโน้มตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริดหรือจะเป็นแมตไทส์เดลิกของยูเวนตุส ดังนั้นครับวันนี้ผมจะพาไปดูเด็กเทพใน Footballmanager สองพันยี่สิบสอง ที่น่าสนใจ ซึ่งนอกจากจะเก่งในเกมแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเก่งในชีวิตจริงด้วยนะครับ แล้วนักเตะคนไหนที่เชลซีควรดึงมาปั้น หรือดึงมาเสริมทัพ วันนี้เรามีข้อมูลมาฝากกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาท จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาที่คนแรกครับยอสโก กวาดิโอครับกองหลังดาวรุ่งจากสโมสรอาร์เบไลป์ซิก ยอสโก กวาดิโอเนี่ยอายุแค่ ยี่สิบ ปีครับ เป็นกองหลังดาวรุ่งชาวโครเอเชีย ใน Footballmanager หรือว่า เอฟ เอ็ม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นตัวที่กุนซือทีมใหญ่ต่างนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ด้วยความแข็งแกร่งความเร็ว และการเข้าสกัดได้อย่างแม่นยำ รวมถึงยังเล่นได้ สอง ตำแหน่งก็คือเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กซ้าย เขาย้ายมาจากดินาโมซาเกร็บครับ สโมสรในบ้านเกิดด้วยค่าตัว สิบเก้า ล้านยูโรในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงมากๆ และฟอร์มในซีซั่นนี้กับไลป์ซิก กวาดิโอลงเล่นทุกรายการไปแล้ว สี่สิบ นัด ทำ สอง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ ยืนเป็นตัวหลักให้กับทีมดังจากเมืองเบียร์ ถือว่าเป็นของดีจากบุนเดสลีกาที่ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับ แล้วก็ถ้าเป็นในเกมค่าตัวก็ไม่แพงด้วยนะครับ ประมาณสัก สิบเก้า ล้านยูโรกำลังดีเลย มาที่คนที่สองครับ จูดเบลลิงแฮมครับ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์ว่ากันว่านี่คือ wonderkid อันดับต้นๆ จากทุกตำแหน่งในเกมของ Footballmanager คงไม่ต้องสาธยายอะไรกับสรรพคุณของเขานะครับ เพราะว่าเบลลิงแฮมเนี่ยย้ายมาจากเบอร์มิงแฮมมาร่วมทีมเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโร ด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีในตอนนั้น และเบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยได้ retire หมายเลข ยี่สิบสอง ของเขาเพื่อเป็นเกียรติให้เลยนะครับ เบลลิงแฮมเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรุกไปจนถึงตัวตัดเกมครับ ตอนนี้เขายึดตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางของทีมเสือเหลืองได้อย่างเหนียวแน่น ลงเล่นไปแล้ว แปดสิบหก เกม มี สิบ ประตูกับ สิบเจ็ด แอสซิสต์ด้วย และก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปมากกว่า สิบ นัด ถ้าในฤดูกาลหน้าไม่ได้ตัวดีแคนไรส์เนี่ย ผมว่าจูดเบลลิงแฮมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เชลซีควรซื้อมาเสริมทัพ ซึ่งค่าตัวในเกมเนี่ยอาจจะไม่แพงมากนะครับ โอ้แต่ซื้อยากมากๆ ล่าสุดนี่ผมเล่น Nottingham Forest ยังอยากได้ตัวจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทีมเลยนะครับ คนที่สามครับอาจจะเป็นนักเตะที่หลายคนไม่คุ้นเคยครับ แต่ถ้าใครเล่น Footballmanager มาสัก สองสาม ฤดูกาลอาจจะรู้จักดี นั่นก็คือคาริมอเดเยมี่ครับ ตำแหน่งกองหน้าและก็ปีกขวาจากสโมสรเรดบูลซัลซ์บวก หลายคนคงเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะไม่คุ้นเลย เพราะในซีซั่นนี้นักเตะเชื้อชาติเยอรมันไนจีเรียเนี่ยวัย ยี่สิบ ปี ระเบิดฟอร์มการเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลงเล่นไป แปด นัดเนี่ยกดไป สาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์เขาเติบโตมาจากทีมเยาวชนของอุเตอร์ฮักคิงครับในบ้านเกิด แล้วก็ย้ายมาซาลซ์บวกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แล้วก็เล่นแบบยืมตัวกับไลเฟอริงครับทีมในลีกออสเตรียมาหนึ่งฤดูกาลก่อนประเดิมให้กับทีมชุดใหญ่ และตอนนี้ก็เล่นไปแล้วในทุกรายการกว่า เก้าสิบเอ็ด นัด ซัดไป สามสิบเอ็ด ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์ติดทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่เล่น Footballmanager นะครับอเดเยมี่เนี่ยมีจุดเด่นเรื่องของความเร็ว การไปกับบอลได้ดีและเรื่องของการจบสกอร์อย่างเฉียบขาด เขาสามารถพัฒนาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกได้ในเกือบจะทุกเซฟของเกมเลยครับ และยังมีราคาที่ไม่แพงด้วยถ้าเทียบกับ wonderkid คนอื่นๆ เชื่อว่าในซัมเมอร์หน้าเนี่ยถ้าเขาย้ายทีมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเป้าหมายของหลายๆทีมใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปอย่างแน่นอนนะครับ มาที่คนที่ สี่ ครับ เป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้า และดังมาตั้งแต่ในชุดเล็ก มีสถิติในการถล่มประตูที่โหดเปิดหีบมากๆ นั่นคือยูโซฟามูโกโก้ครับ ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นักเตะรายนี้ถือเป็นนักเตะที่ทีมเสือเหลืองส่งเข้าประกวดนะครับ มูโกโก้ปัจจุบันอายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น สามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของดอร์ทมุนด์ได้ตั้งแต่อายุเพียง สิบหก ปีกับอีก หนึ่ง วัน ซึ่งเป็นสถิตินักเตะที่ลงสนามด้วยอายุน้อยที่สุดตลอดกาลของบุนเดสลีกาก่อนจะขึ้นทีมชุดใหญ่ มูโกโก้ในวัยไม่ถึง สิบหก ปีเนี่ย แกลงเล่นในเกมเยาวชนตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม ขาดแค่ยูยิตสูอย่างเดียวนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับฟุตบอลนะฮะ แกลงเล่นไปทั้งหมด แปดสิบแปด เกม แล้วดูสถิติในการยิงประตูนะครับ ยิงไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประตู ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมูโกโก้ก็ติดทีมชาติเยอรมันชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว เรียกได้ว่าเก่งเกินอายุไปมากนะฮะ แล้วก็นี่คือเด็กมหัศจรรย์ขนาดแท้ใน Footballmanager เขาถูกยกให้เป็นนักเตะอันดับหนึ่งจาก wonderkid ทั่วโลก มูโกโก้ใน เอฟ เอ็ม เนี่ยสามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมไปกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยม ความคล่องตัวค่อนข้างสูงครับ มีเทคนิคแพรวๆและมีไหวพริบที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าจะสู่ขอดาวรุ่งเชื้อสายแคมารูนรายนี้นะครับ เหล่า big name ก็คงต้องเสียหายไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ทีมเสือเหลืองคงไม่ปล่อยเข้าไปอย่างง่ายดายแน่นอนนะครับ และนี่คือ สี่ ผู้เล่นครับที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นนักเตะ wonderkid ของ Footballmanager แฟนเชลซีอยากได้ใครคนไหนครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลย ยังไม่จบแค่ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไล่นักเตะดาวรุ่งให้เพื่อนๆไปส่องหากันในเกม แล้วก็ดูในชีวิตจริงว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ก่อนจะลากันไปครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาท รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ใน Facebook ของปาล์มสามบาทห้าบาทด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ